สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Bum Simulator อี พี ที่ห้าแล้วนะครับ ซึ่งใน อี พี ที่แล้วนี้ช่วงท้ายๆผมได้ไปยึดบ้านหลังใหม่มา ซึ่งมันอยู่ตรงที่ลานจอดรถตรงนี้นะครับ ทำเลค่อนข้างดีเพราะว่า พวกบั๊กมันขึ้นได้ทางเดียว คือมันขึ้นได้ตรงบันไดทางนี้ทางเดียวเลยครับ ส่วนก็จะมีเกิดบ้างปราบรายนิดหน่อยแถวๆนี้เราก็เก็บได้หมด เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะลองสร้างบ้านตรงนี้กันดูเลยนะครับ เอ่อ เริ่มจากนี่เลยสร้างตรงมุมนี้ เป็น บ้านนก ไป สร้างเลย แล้วก็อัปเกรดมันด้วย ต่อไปก็ สร้างบ้านนกทอร์นาโด เอาสร้างให้หมดเลยแล้วกัน เรียงกันไปเลย
Peckers, the perfect distraction. If you're in a tight spot and want to buy some time, just throw them into some faces and watch the enemies run away from their sharp beaks and flapping wings. Upgrading the Peckers will let you target a larger area and eventually unleash mayhem on everyone around you.
อ๋อ พีเจียน ตัวนี้ก็จะคือการโจมตีเป็นฝูงนะ เราจะใช้เศษขนมปังปลาไปที่เป้าหมายแล้ว มันจะไปลุมจิก โอเค ประมาณนี้ อ้าว อลูมิเนียมชีทไม่พอ สครับไม่พอ โอ้ ต้องไปหาสครับ ไป ตามล่าหาสครับกัน อีกสักอันหนึ่ง โอ้นี่ไงครับ มันจะมีเสียงเหมือน เสียงเหมือนไฟเนี่ย ไฟช็อต ก็คือต้น ตัวนี้ มันจะเกิด แล้วถ้าเรากลับบ้านไปย่อยของมาสร้างล่ะ น่าจะเร็วกว่ามั้ง เฮ้ย แต่ตรงนู้นมี พวกบั๊กอยู่ เราไปฆ่ามันเลยแล้วกัน ทำลายมัน อาบูปิน ปิ้ว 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 เจาะขา เข้าหลัง เข้าก้นมัน จบ
I've never been so happy to see another creep. I owe you one.
เรียบร้อยเราได้ลูกกรอกมาเพิ่มอีกหนึ่งตัว ในการช่วยกันบ้านเรา เราจะเก็บตัวนี้แทนนะเพราะว่าเรายังไม่เคยเก็บตรง
I can hear your stomach grumbling from all the way over here.
นี้ หนูจะได้ขึ้นบนแผนที่บอกว่ามี หัวหอมอยู่ตรงนี้ต้นหนึ่ง และนั่นบูรูปริน ปักเข้าให้ ปักเอ้าไม่โดน เอาไม่โดนอีก เด้งไป ปักขา ยัง หลอด อี พี ไม่ขึ้น ยังนี่ไงขึ้นแล้วจบแล้วไปเก็บบลูปินเก้าอี้ สิบสี่ทับสิบเก้าแล้วนะ นะต่อไป นี่เซรามิก
You look like you're going to starve to death.
แถวนี้มีขนนก มีอะไรอีกไหม มีแก๊งตรงนู้นอยู่แก๊งหนึ่ง
You look like you're going to starve to death.
ไปเล่นมัน อุ้ย มีฝาชักโครก ไม่เอา ปักหลัง ตุ้ม ปักเข่า แล้วก็ระเบิดหมู่ไปเลย นี่เอาให้ล่วง หมด ได้มาอีกหนึ่งคน เอาลืมลืมเราจะหิวอาหาร
Going to starve to death.
รถรถรถอยู่ไหนกินดิ กินเข้าไป กินนี้ด้วย หมดเรียบร้อย อย่างน้อยก็มีช่องหนึ่งอะเอาไว้เก็บของ อ้าว ซ่อนอยู่ตรงนี้ เฮ้ย ใครเนี่ย ไอ้โจ๊กเกอร์ ไม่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  เฮ้ยมีแก๊งหนึ่งอยู่ตรงนี้
That'll teach ya.
ตุบตับตุบตับมันเขาให้ ตุบตุบ อ้าว ไม่มีกลับบ้านดีกว่า เดี๋ยวเราจะกลับมาย่อยของกันสักครู่นะฮะ คราว คราวไปไหน เออ โอเคฮะเดี๋ยวเราจะกลับไปที่บ้านหลังนู้นไปสร้าง บ้านหลังใหม่กัน อ้าวขนนกหลบ เรียบร้อยครับปลด achievement ขนนกสิบอัน กลับมาแล้ว เราต้องสร้างนี่ก่อนเลยครับเครื่องย่อย เครื่องย่อยเอาไว้ ตรงนี้ ทำมาสองอันเลย อ้าว เอ้ยจังมัน เสร็จแล้วก็โต๊ะครับ โต๊ะครับวางถัดมา แล้วก็ ต้องเป็น กล่องเก็บของครับ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด มาทางนี้เพราะฉะนั้นกล่องเก็บของก็ต้องอยู่ตรง นี้ นี่ ทำอาหารยังยังยัง ปืนยังทำไม่ได้ ครับ นี่ฮะเครื่องคราฟเซรามิกได้แล้ว เอามาไว้ข้างโต๊ะคราฟเลย เรียบร้อยครับ ต้องเติมเชื้อไฟก่อน scrap metal นี่ฮะอลูมิเนียมพวกนี้ ไปตีเป็นแผ่นเหล็กก็จะเป็นอลูมิเนียมชีตโอ้โอเคโอเค เข้าใจหลักการ แล้วก็มาสร้างอลูมิเนียมชีต ครับ โอ้โหต้องย่อยรัวๆงั้นต้องสร้างตัวนี้เครื่องหนึ่งแล้วแหละ นี่ไง สร้างมาขึ้นมา แล้วมันจะไปบุกตรงไหนเนี่ย ส่งตัวนี้ไปช่วยกัน เรียบร้อยแล้วได้อินกอตมาสิบเจ็ดก้อน สิบแปดก้อนรวมก้อนนี้ด้วยนะครับ
I can hear your stomach grumbling from all the way over here.
สิ่งที่ เราต้องทำก็คือ เดี๋ยวเราจะทำป้อมปืนก่อนแล้วกันแล้วก็กล่องเก็บของอีกสักอัน นึงอันใหญ่ๆ
You look like you're going to starve to death.
ต้องการอลูมิเนียมชีตหนึ่งอลูมิเนียมชีตโอ้ยเยอะนะ อืมเป็นสองสามสี่ ตะปูอีก สองสามสี่ห้าหก แล้วก็สร้างรังนกด้วย นี่ฮะทอร์นาโด ตั้งเรียงกันไว้เลย
Those pigeons love to feel the wind in their feathers. They keep flying in circles, creating a powerful whirlwind, a pigeonado full of sharp beaks and talons. Anyone caught inside will surely be stuck there, getting hurt by a barrage of painful pecks. The best thing is, the pigeonado's size will double with every upgrade.
โอ้พีเจนทอร์นาโดจะปาขนมไปแล้วก็นกก็จะไปปั่นหมุนรอบๆจนเป็นพายุ อ้าวหมายหมด ไม่ใช่ดิ copper pipe เสร็จแล้วเราก็ต้องสร้างกล่องขนาดใหญ่อีกหนึ่งกล่อง เอาไว้นี่แหละอ่ะไว้ข้างๆโต๊ะนี่เลย มันจะมาตรงนี้เพราะฉะนั้นเราต้องสร้างไว้แถวๆนี้ กด up page up เหรอ อ๋อ scroll เมาส์หมุน ยิงไปทางโน้นนะ ปึ๊บ แล้วก็ ไปหาของกัน
Hopefully the I don't have much myself.
ว้าว เจอ ลองทอร์นาโดหน่อยแล้วกัน ไปเลย
Oh, we're just getting started, creep.
เอา
I'll kick the shit out of you. Take that. Oh, we're just getting
โธ่มันยังไม่มี damage นี่ยังสู้อันนี้ไม่ได้ อุ๊ย ไม่โดน
Thanks, man. You're
ได้มาอีกหนึ่งคนนำมากันบ้าน ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้มีถังเหลือง อันนี้ไม้ก็เริ่มจำเป็นแล้ว เพราะว่าเราเริ่มเผา ได้นมด้วยนี่ไง เต็มหลอดเลย
Oh, nice.
ตั้งแต่อัพ perk รู้สึกว่าจะได้ของดีรัวๆเลย ค่อนข้างเยี่ยมนะเนี่ย อันนี้ discount ซื้อถูก เอา
Uff.
เอาไว้ซื้อของกิน ถูกๆ อ้าว ขนนกมาซ่อนอยู่ ตอนนี้เราก็เคลียร์หลักๆก็เกือบจะหมดแล้ว เดี๋ยวไปขนของที่บ้านมา เอามาไว้ตรงนี้ แล้วก็จะไปทำเนื้อเรื่องหลักกัน อ้าว ไม่ได้คืนด้วย อันนี้ได้ลังกระดาษคืน ช่างมัน หมดแล้ว เดี๋ยวค่อยมาเก็บพวกนี้ โอเค มาถึงแล้วครับ เราก็เก็บของกัน ตัวนี้จะเป็นพวกของทำสครับ พวกนี้ แล้วก็แผ่นไม้ แถมกระดาษไปด้วย ส่วนตัวนี้ เราจะเก็บของทั่วไป คือพวกเม็ดผัก แล้วก็ของทำยา นี่ด้วย อลูมิเนียมชีตนะหาได้แต่ copper จะไปหาจากไหน เอาลืม ลืมอัปเกรดตัวนี้ อลูมิเนียมชีตหก cardboard หนึ่ง โอ้ยลืม โอเคครับ ตอนนี้เราก็สร้างบ้านมาได้ประมาณนี้ ส่วน ส่วนบ้านยังไม่ไปถึงไหน กระดาษหมดก่อน แล้วก็ อัปเกรดพวกนี้ ตอนนี้เรายังอัปเกรดตัวนี้ไม่ได้เพราะว่าเรากระดาษไปสร้างนั่นหมดจนลืมอัปเกรดนะครับ เดี๋ยวไปหาเก็บกระดาษก่อน ในช่วงเก็บกระดาษเราก็จะไปลุย quest หลักอีก quest หนึ่งกันเลยแล้วก็แล้วกันนะครับ หืม ต่อยตังได้ ถ้าไม่มีตำรวจนะ เอาละครับ ตอนนี้เราก็มาถึงหลังโรงพยาบาลเป็นที่เรียบร้อยนะ แล้วก็มี ด็อกเตอร์สติเฟื่องคนหนึ่งยืนรอเราอยู่ มันจะให้เราทำอะไร
Hey, nerd! You said something about helping us out?
เฮ้ย เจ้า แว่น นายพูดอะไร บางอย่าง เรื่องการช่วยเราใช่ไหม
An inanimate object able to move on its own and use human speech.
น่า ทึ่งวัตถุ ไม่มีชีวิต สามารถพูดและเคลื่อนไหวได้เอง
It seems Evil Way experiments are moving forward even without me on the board.
ดูเหมือน ว่าการทดลอง ของ Evil Way พัฒนาขึ้นแม้ ไม่มีฉันอยู่
And who are you exactly?
แล้วนายล่ะเป็นใครฉันวิลเบรียสอีสหมอ
I'm Wilbert East, doctor,
นักเคมี
chemist,
และผู้มีวิสัยทัศน์
visionary! Evil Way was the only company interested in sponsoring my experiments.
Evil Way เป็นบริษัทเดียว ที่สนับสนุน การทดลองของฉัน
Science can take us to some
วิทยาศาสตร์สามารถพาเราไปสู่จุดที่ดำมืด
dark places.
ได้
They were the only ones who accepted that.
พวกเขาเป็นคนเดียวที่ยอมรับสิ่ง นั้น
It broke my heart when it turned out they were only looking for profit.
มันทำให้ ฉันใจ สลายเมื่อพวกเขานำมันไปหากำไร
I couldn't work for them.
ฉันไม่สามารถทำงานให้พวก นั้นได้ฉันคือนักวิทยาศาสตร์สติเฟื่อง
I'm a mad scientist, not a
ไม่ใช่อืม
capitalist.
นายทุน
Anyways, I know the exact location where they conducted their research.
ยังไงก็ตามฉันรู้ ตำแหน่งที่ตั้ง ศูนย์วิจัยของพวกนั้น
You may find whatever you're looking for.
นายอาจพบสิ่ง ที่นายกำลังมองหาที่ นั่น
Go on, tell us then.
เอาละบอกมาเถอะ
Obviously, I won't give away this information for free.
แน่นอนว่า ฉันไม่ให้ข้อมูลฟรีๆฉันต้องการซื้อ ขาย
I'm willing to trade. The secret art of alcohol alchemy.
ศิลปะลับแห่งการหลอมรวม แอลกอฮอล์
I want you to show it to me.
ฉันอยากให้นายแสดงฉันดู
And don't pretend it doesn't exist.
และอย่าแสร้งทำเป็นว่ามันไม่มีอยู่จริง
Oh, I've already gathered everything.
ฉันเตรียมของทุก อย่างเรียบร้อยแล้ว
The equipment, the ingredients,
ของสวมใส่ส่วนผสมและ
the alchemist himself.
นักเล่นแร่แปรธาตุ
Show me.
ทำให้ฉันดู
It seems we don't have a choice, pal.
ดูเหมือน เราไม่มีทางเลือกนะเพื่อนโชว์เวทมนต์ของนายเลย
Do your magic. What do you mean you don't remember?
หมายความว่าไงที่จำไม่ได้ฮะ
All right, half brain.
อ้อใช่ สมอง ครึ่งเดียวโทษทีเพื่อนฉันชอบลืมเรื่องนั้น
Sorry, pal. I keep forgetting that. I keep forgetting a lot of stuff, to be honest.
พูด ตรงๆนะฉันมักจะลืมสิ่งต่างๆมากมาย
But
แต่ฉันจำได้
I do remember one recipe of yours.
อยู่สูตรหนึ่ง
Hopefully it will be enough to convince the doc.
หวัง ว่าจะเพียงพอที่จะ โน้มน้าวเจ้าหมอนั่นได้
The recipe started with a beer.
ในสูตรเริ่มต้น โดยเบียร์ โอ้เริ่มต้นด้วยเบียร์เลยเหรอ แล้วก็ใส่
Then, uh, a four-leaf clover.
แล้วก็ four-leaf clover
No, wait, that wasn't it. Take it out. It was a dragon horn flower and a head of bear garlic. I'm sure of it.
ไม่ใช่สังงั้นให้เราเอาเตะออกเอาใส่เขากับ
Right, now cook it.
อันนี้ เข้าไป
You may not remember how, but I'm sure it will all come back. Yeah, that's it. Good job, pal.
เรียบร้อยได้แล้วฟูโดเบียร์
Mmm, Fusto beer. A potent brew with a potent smell. Drink it and release a mighty garlic-scented burp. Its unrelenting force will send people flying. The smelly fumes are also highly flammable and will ignite when the bottle breaks. Simply throw it to create a fiery explosion.
ดื่มและเลอ
I see.
เสียงดัง
Can you replicate the results?
แล้วก็ปาเป็นไฟได้ด้วย
I will provide you with more ingredients.
Go on, pal. Just use the book and craft another one.
ไปกันเพื่อนไปครับอีกฟูโดเบียร์โอ้ยเรามีของเยอะอ๋อของมันให้มาอยู่แล้วงั้นก็เอามาหมดเลย
Fascinating. Time for a field test. Let's see how these boxes react to your mixture.
มันให้ทดสอบกับลังตัวนี้แถบฟูโดเบียร์ออกมาแล้วก็โอ
Amazing! If my observations are correct, then each brew also has an alternative use.
้
Can you demonstrate?
แล้วก็ลองดื่มดูซิโอ้นี่ไงกินปากไม่ใช่เรื่องตลก
Uh, fascinating.
น่าทึ่ง
This should make my studies much easier.
นี่จะ ทำให้การศึกษาของฉันง่ายขึ้นมาก
As promised,
ตามที่สัญญา
here is the data you were looking for.
ไว้นี่คือข้อมูลที่นายกำลัง มองหา
If Evil Way did experiments on you,
ถ้าอีวิล เวทดลองกับนาย
this is the place
นี่คือสถาน ที่ที่มันน่าจะเกิดขึ้น
where it happened.
โอ้โห แล้วอยู่ไหนล่ะสถานที่ อยู่มุมนี้เลยนะครับ ขวาสุดเลย ก็คือสถานที่ที่เราโดนทดลองนั่นเหรอ ส่วนตอนนี้เราก็ได้ เขาเรียกอะไรนะ ระเบิดไฟ โมโลทอฟ หรือว่าจะกินเป็นยาเพิ่มแรงดันลม หรือว่าเลอนั่นแหละฮะ เอาเป็นว่าสำหรับ อี พี นี้เราก็คงต้องขอ เดี๋ยวนะ แล้วเอายังไง หนึ่ง สอง โถหนึ่ง สอง ตอนนั้นโดดนี่ โดดนี่ โดดนู่น นู่น ไปนู่น โอเค เริ่มต้นจาก ตรงนี้โอ้โห บัคเลต is coming ไปกันบ้านสิครับ แปดวิ มาอุ้ย โอ้มันกระทืบจนแตกไหน มีพวกไหนอีกโธ่จบแล้วมีแค่นี้ เล่นซะ ป้อมปืนนี่ดี เราต้องสร้างเยอะๆแล้วแหละ เรียงกันนี่เลย ครับเอาเป็นว่าสำหรับ อี พี นี้ก็คงต้องขอพักไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับส่วนขนนกตรงนั้นก็คงต้องเอาไว้แค่นั้นก่อนเดี๋ยวเราค่อยมาหาวิธีโดดกันทีหลัง แล้วก็ อี พี หน้าเราจะไปทำ quest เนื้อเรื่องกันต่อ ไปตรงจุด ที่เราโดนทดลอง พร้อมกับ สร้างป้อมปืนนี้ขึ้นมากันให้หมดเลย กันมันบุก นะครับ สำหรับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยครับไว้พบกันใหม่ใน อี พี หน้าสำหรับ อี พี นี้ก็สวัสดีครับ